สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ozone Go Around นะครับ Welcome to Channel Ozone Go Around. My name is Ozone. Today I will take you to England in UK. เริ่มต้นการเดินทางที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ การเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ก็ค่อนข้างยาวครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาดูflight ของเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็พอเช็คอินแล้วก็เข้าเล้านะครับ ไปหาอะไรทานก่อนนะครับ มีไอติมด้วยครับ โอ้ ตอนนี้เครื่องบินมาแล้วครับ เย้ นั่นไงครับเครื่องบิน โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาบนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับ Hi everyone, I on the flight. I go to London. การเดินทางของเราครั้งนี้ 12 ชั่วโมงครึ่งกับ 6,400 ไมล์นะครับกำลังจะ landing แล้วครับ ตอนนี้นะครับตามอยู่ในสถานีรถไฟ ตอนนี้เราขึ้นรถไปตลาดนะครับ ก็ระหว่างเงิน
นั่นอันไหนดี
อันนี้คือครั้งแรกในการกินหอยของโอโซนเลยนะครับ
ระวังเม็ด
บีบมะนาวนิดๆอร่อยแล้วครับ ตอนนี้นะคะโอโซนมาลองชิมหอย oyster หรือหอยนางรมนะครับ
กินเข้าไปเลย
เดินมาอีกนิดนึงนะครับจะเจอร้านกาแฟที่แม่ชอบนะครับมอนเมาส์แม่บอกว่าอร่อยมากเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาขึ้นลอนดอนบริดจ์นะครับ
Behind you is
เราต้องนั่งรถไฟต่อไปนะครับ เพื่อไปสู่ Tower Bridge ทางเดินตรงนี้สวยมากเลยนะครับ
โอโซนคุณพ่อ โอโซนครับ
เฮ้ยอีวาย
Where are you?
สวัสดีครับโอโซนนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ลอนดอนนะครับ อันนี้คือ Tower Bridge นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมากินร้านอาหารที่ชื่อว่าทาโวลีโน่นะครับ อันนี้คือร้านอาหารทาโวลีโน่นะครับ ร้านนี้นะครับต้องจองล่วงหน้านะครับ เพราะว่าเห็นวิว Tower Bridge เต็มๆเลยนะครับ อาหารที่นี่ก็อร่อยด้วยครับ เป็นสไตล์อิตาลีโอโซนชอบพิซซ่าทัฟเฟิลนะครับ
อันนี้อร่อยมากลองชิมดู
นี่คือพิซซ่าทัฟเฟิลที่ชอบนะครับ อร่อย We are here. And this is Tower of London. And this is the school. The school is here. And this is Tower 3. It's there. And it's like 8. This is Tower Bridge. Tower 7 over there. Tower 1. This is Tower 2 and Tower 1 behind Tower 2. Yep. This is the river.
No, this is a still. It's not a river.
Here is where we're going to get on the boat.
Oh, so we're
Around here. So you see it says St Catherine's Dock.
That's right there. So we probably run just yeah. Oh look, and that is this. That is this.
This is Tower Bridge. You see this big bridge here? Over here you see the castle. Is everyone seeing the castle on the other side? Tower Castle.
นี่คือ Tower Bridge นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขึ้น Tower Bridge นะครับรอชมพรุ่งนี้ได้เลย อยู่ที่นี่จนหนำใจแล้ว ต่อไปเราจะไปกิน afternoon tea กันนะครับ พร้อมออกเดินทางหรือยังครับ ไปกันเลยครับ
ออกแรงยัง ไปเปล่าทำอะไรแค่นี้
มันจะล้มลงอ่ะ
เอางั้นผลักมาด้านนี้ดิ อะไรแค่นี้ก็ไม่กิ้ง ไปเปล่า
พ่อหักให้มันกิ้งอ่ะเดี๋ยวมาเก็บให้ ตอนนี้นะครับเรานั่งรถไฟออกนอกเมืองมาเพื่อมากินชาที่เก่าแก่ถึง 150 ปีเลยนะครับ เป็นชาอังกฤษโบราณนะคะ เจอตามพื้นร้านนี้ชื่อ New Earn the Original Maid of Honor นะครับ
แม่ก็ใส่ไปแค่ชั้นเดียว
แล้วตอนนี้นะครับโอโซนก็กำลังจะกินแซนด์วิชนะครับ ไปลองกันเลย งามงามงามเป็นชุด afternoon tea นะครับ มีเค้กเยอะมากมายเลยครับ แต่เราชอบมาการองมากกว่านะครับ เพราะมันอร่อย มีหลายรสด้วยครับ And two Oreo.
เราต้องทำ
And two lemon. Another one. And one coconut.
ไม่ต้องไม่ต้อง
No.
โอเค
จ่ายเงินเสร็จก็ได้ออกมาแล้วครับ มาการองสุดอร่อยหนึ่งกล่องถ้วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเดิน Oxford Street กันนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ เป็นสี vanilla sky นะครับ แล้วก็มาเดินไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปกินร้านอาหารของเรานะครับ ถนนออกฟอร์ดหรือ Oxford Street เป็นที่ช้อปปิ้ง แล้วก็มีสินค้ามากมายเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงร้านอาหารแล้วนะครับ มีรถบัสคันใหญ่ผ่านมาด้วย ถนน Oxford Street ช่วงกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับคือร้าน Flat Iron เป็นร้านขายสเต็กนะครับน่าอร่อย กินกันเสร็จแล้ว แล้วก็กลับบ้านกันนะครับ Good night เจอกันครับ See you tomorrow จุ๊บจุ๊บ.